สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมาเพาะปลากัดนะคะ อันนี้เมย์จะเพาะปลากัดฮาล์ฟมูนผสมกับคาวเทลนะคะ อันนี้เป็นแม่พันธุ์ของเรานะคะ แม่พันธุ์ของเราจะเป็นสีเหลืองค่ะ ก็พ่อพันธุ์ของเราจะเป็นสีดำนะคะ ตอนแรกอะเมย์เพาะปลากัดฮาล์ฟมูนแต่ว่าดูตัวเมียมันกัดตัวผู้อะ จากหางสวยๆอะกลายเป็นหางแบบเนี้ย เนี่ยตัวเมียตัวเนี้ย โคตรโหดนะคะ เลยจะมาเปลี่ยนคู่เพาะนะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะตัวเนี้ย เริ่มหงายท้องแล้ว เมย์ก็จะเทียบก่อนนะคะ คู่เมื่อกี้ที่เราเพาะเราก็เทียบนะ แต่ว่าตัวเมียมันดุอะเราใส่ตัวเมียลงไปแล้วก็จะใส่ตัวผู้นะคะ นี่ใส่ไปแล้วนะคะ อันดับต่อไปก็ปิดฝาค่ะ เดี๋ยวเมย์จะมาอัปเดตให้ดูนะก็จะมาดูว่าพ่อปลากับแม่ปลาเนี่ยรัดกันหรือยังนะคะ
อันนี้เราค่ะ
เป็นปลากัดอะไรนะ ปลากัดอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปลากัดคาวเทลนะคะ นี่ไข่เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเมย์จะตักแม่ปลาออกนะคะ เดี๋ยวลูกๆโตเมย์จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ก็จะมาดูลูกปลากัดนะคะว่าออกจากไข่หรือยัง เป็นปลากัดคาวเทลนะคะ นี่ลูกออกแล้วนะคะ ตัวเล็กๆ ก็เดี๋ยวเมย์จะเอาไปใส่บ่อใหญ่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เมย์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ